วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกคลิปแล้วครับ ซึ่งนะครับวันนี้ผมก็จะมาพูดเกี่ยวกับ การทำน้ำพริกตะไคร้ฉิ้งฉ้างสูตรเเท็กซี่สู้ภัยโควิด-19 ครับ เราไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ หากพูดถึงน้ำพริกของคนใต้เนี่ย ทุกคนก็คงจะนึกถึงน้ำพริกตะไคร้ฉิ้งฉ้างใช่ไหมครับ เพราะเป็นอาหาร หลักของคนภูเก็ตครับ ซึ่งเป็นภูมิปัญญาของชาวบ้านที่สืบทอดกันมานานเลยครับ เน้นสมุนไพรที่ดีต่อสุขภาพ เมื่อชิมดูแล้วเนี่ยรสชาติก็จะอร่อย ซึ่งตะไคร้เป็นสมุนไพรที่ดีมีประโยชน์ต่อร่างกาย จึงใช้มาประกอบอาหารนะครับ นะครับเป็นขั้นตอนการทำน้ำพริกปลาฉิ้งฉ้างครับหนึ่งเลยนะครับคือนำตะไคร้เนี่ยพริกแกงพริกแห้งพริกไทยดำมาตำรวมกันโขลกให้ละเอียดรวมกับหอมแดง แล้วก็กระเทียม แล้วหลังจากนั้นก็นำพริกไทยมาตำต่อครับ 2นำน้ำมันเนี่ยมาตั้งก่อน แล้วก็เอากะปิเนี่ยไปผัดกับน้ำมันให้หอมสมุนไพรเลยครับ 3เอาเครื่องเนี่ยใส่ไปรวมกัน แล้วก็ ผัดให้หอมจนหอมกลิ่นสมุนไพรเลยนะครับ 4นำน้ำมะขามเปียก แล้วก็น้ำตาลปี๊บตัดด้วยน้ำตาลทรายเพื่อให้มันเจอความหวานนิดหน่อยพอครับ 5ก็ผัดจนเข้ากันแล้วก็ ใส่ปลาฉิ้งฉ้างเสร็จปุ๊บก็ แล้วก็ใส่เกลือ แล้วก็หลังนั้นก็คือผัดต่อแล้วก็ชิมครับ 6รอให้เย็นใส่กล่องบรรจุดังภาพต่อไปนี้ที่ผมจะให้ดูครับ